Ducati เจ็ดเก้าหก นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้วิ่งเพียง หมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ท่อกรองกล่องนะครับผม ท่อ Termi นะครับ ไฟเลี้ยวนี่ Lightech นะครับ หน้าหลังนะครับ กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี นะครับผม ยางใหม่หน้าหลังครับ กันล้มหน้าก็มีนะครับ กันล้มกลางก็มีครับ ร้าน OatBike เรานำเสนอแต่รถดีๆนะครับ ท้ายสั้นด้วยครับผมคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องเย็นๆนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ร้านตั้งอยู่ลาดพร้าว ซอยโชคชัยสี่ ซอย สิบแปด นะครับ เบอร์สายด่วน ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ หก สอง สี่ สอง ห้า นะครับ กันล้มหน้าเป็นของ อาร์ แอนด์ จี ครับ ดูดอกยางครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาครับ เครื่องเงียบๆครับ